อ่ะไปดู Texas หน่อย Texas นะครับตอนนี้ออกกฎใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะ Bill เอ่อ pass crypto require proof of reserve นะครับก็เรียกว่าเป็นสวรรค์ของคริปโตอีกจุดหนึ่งนะสำหรับ Texas นะฮะรัฐอื่นจะเป็นไงไม่รู้แต่รัฐ Texas เนี่ยค่อนข้างกาวบิตคอยนะครับกาวเอ่อ miner มากาวที่มานี่ได้เลยนะฮะภาษีภาษีเดี๋ยวจะจัดเก็บกันอย่างยุติธรรมนะแล้วก็ไม่กีดกันนะก็มี miner ต่างๆเนี่ยไปขุดกันที่ Texas กันเยอะนะค่าไฟไม่พอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรัฐบาลจะพยายาม support หา grid มาเพิ่มนะเอา power supply มาเพิ่มนะครับล่าสุดก็มีการเอ่อ approve เรื่องตัว proof of reserve ด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของ proof of work proof of อะไรอย่างเดียวนะฮะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะสำหรับอเมริกายังมีจุดที่มันพอจะชุ่มชื่นหัวใจบ้างนะครับไม่ใช่วิ่งออกอย่างเดียวนะคุณเจอคุณแกรี่นะครับ